บักหลายครับ บักหลาย เข้าคูหนึ่งนี่นะ
โอเค
บักหลายมาก ปลาโด ปลาโด นี่นะ มันเข้ามานี่นะ ลอยมา โอ้ ขึ้นจิบน้ำเลย เปิดกล้องบ่ทันพี่น้อง เมื่อกี้นี่ยิงปลาโดอยู่ ถืกแล้วนี่ แต่ว่ามันลากเชือกผมไปไกลอยู่ครับ บ่อยากดึงสู้มัน ย้านมันหลุด ปะไว้ให้มันตายก่อน กะว่าให้มันตายจั่งลงเอาครับ ใจเต้น <laughs> ตื่นเต้น มันอยู่ในนี่แหละ แต่มันลากลงพุ้น กลางหนองพุ้น เดี๋ยว ผมได้โตมัน เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่ง จั่งเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เมื่อกี้มันขึ้นจิบน้ำอยู่นี่ คือนิ่งเลยพุ้นนี่ นิ่งกริบเลย แต่ว่าเชือกเป็นสีหนักๆ อยู่เด้อ ตื่นเต้น ขาสั่นตวบๆ โอ้ ลากลงเลิกคัก นะ ยังอยู่อยู่ ยังอยู่ เอาว่ามันตายยังลงเอา <coughs> ปลาโด น้ำบ่เลิกดอกหม่องนี่ กะไว้ให้มันตายก่อน ถ้าอีกบ่โดนมันก็ตายแล้วล่ะ
โอเค
ปลาโดใจเซาะคือหยังนี่ นั่งถ่าเป็นชั่วโมง คือขี้คร้านลงน้ำแท้เนาะ บัดนี้ บัดยิงถืกเลย คือสิตายแล้วล่ะผมว่านี่ จักสิตายจักสิแห้วเนาะ นี่ มดแดงไฟ โอ้ย มดแดงกัด เอากระติกน้ำมาลอย ลงเอา ตายแล้วล่ะผมว่า ก็ไปเช็คเบิ่งเชือกก่อน ว่าเชือกนี่ ว่ามันตายหรือยังบ่ตาย เช็คเบิ่งก่อนนะ มัดไว้เทิงต้นไม้เลย ตายแล้วล่ะผมว่า โอ้ย ใหญ่แฮงตัวนี้ หอบแดก ประมาณ 4-5 โลครับ